ดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปืนยิงกาวไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Total รุ่น TT-101116 นะครับ ปืนยิงกาวไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะมี แท่งกาวแถมให้2เส้นนะครับ แล้วก็กำลังของเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่100 วัตต์นะครับ แท่งกาวที่สามารถใส่ได้นะครับคือขนาด 11.2 มิลนะครับ โอเคตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ โอเคลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ